เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ หลังจากคลิปที่แล้วนี่ ตอนนี้ผมจะมา หาวิธีการสร้างต่างๆบ้างครับ จะมีสาระกับเกมนี้บ้าง อย่างแรกคราวนี้ครับ ผมจะสอนวิธีการ เลี้ยงสัตว์ก็แล้วกันครับ อย่างแรกครับ ถ้าจะเลี้ยงสัตว์ เราต้องมีนี่ มีรั้วครับ มีประตูรั้วครับ มีข้าวครับ แล้วก็มีสัตว์ครับแค่นี้ก็เกินพอครับ ก่อนอื่นเราต้องเริ่มจากการสร้างรั้วขึ้นมาครับ หลังจากที่เราได้รั้วที่ใหญ่พอประมาณนะครับ เราก็จะถือข้าวครับ แล้วก็เดินไปหาสัตว์ครับ เปิดรั้วครับ เปิดรั้ว นี่ครับ เข้ามา เข้ามา ได้แล้ว แล้วก็เปลี่ยนครับ ปิด คุณอาจจะยังไม่พอครับ แล้วก็ออกไปอีก ไปอีก มา นี่ก็หมออยู่นั่นแหละ เปิดรั้วครับ เปิดรั้ว เปิดรั้ว เข้ามา โง่แดกอีก2ตัว <coughs> นี่เราก็ได้วัว4ตัวแล้วครับ วัวคุณอาจจะแบบว่ารู้สึก เฮ้ย วัวอย่างนี้มันอาจจะน่าเบื่อ คุณอาจจะสร้างของเล่นให้วัวครับ นะ คุณอาจจะสงสัยผมเตรียมนี่มาทำไม ดูครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้ถึงเครื่องเล่นสำหรับวัวแล้วครับ <laughs> ก็จะได้แบบไม่รู้สึกเบื่อครับ ทำให้วัวเรากระชุ่มกระชวยครับ ทำอย่างนี้ครับ <laughs> ดู โอ้ เอ้ย เราจะเข้าไปเล่นกับวัวนิดหน่อยนะครับ ปิดตัว โอ้ ชิบหายชนกู เนี่ยครับ มันก็ติดครับ ก็ติด ก็เบี่ยงมาทางนี้ครับ มันก็ติดครับ เป็นไงครับ นี่ครับ ไอ้วัวนี่หมุนเร็วไปแล้ว ต่อไปเราเอารางออกครับ ยังหมุนต่อได้ นี่ครับ นี่ครับ เป็นไงครับ เอาชิบหายกูเข้า ให้วัว เอา หลุด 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 ไปต่อ ไปต่อ นะครับ วิธีง่ายๆครับ เราก็ล่อวัวไว้ครับ มาที่นี่ครับ นั่นแหละครับ มันก็จะขึ้นไป แค่นี้ครับ เราก็จะได้เครื่องเล่นสำหรับวัวอเนกประสงค์ <laughs> แล้วก็จะทำให้วัวไม่มีการเบื่อครับ ครับ นี่คือการฟาร์มวัวอย่างง่ายครับ นี่เป็นไง โอ้โห ครับ เอาละครับ ต่อไปเป็นการเลี้ยงหมาบ้างครับ เราก็ต้องมีกระดูกครับ นี่ก็หาหมาให้เจอครับ เราต้องหมอบเข้าไปหาครับ หน้ามองกวนตีนมาเฮ้ยไปไหน เฮ้ย <laughs> เราก็ต้องเดินเข้าไปหามันครับ คลิกขวาครับ ให้อาหารมันนี่อย่างนี้ บางตัวให้ยากหน่อย หลังจากเราได้เสร็จ เราก็จะทำอย่างนี้ครับ ให้สเต็กหมาครับ นี่ นี่ มานี่ เอาอีกตัว มานี่ แล้วหมามันก็จะปุ๊บปุ๊บ <laughs> ก็จะได้เป็นลูกหมาครับเราก็จะได้ลูกหมามาเอาไว้ กินไม่เหลือใช้ครับ เราสามารถ <laughs> เอาลูกหมามากินครับ หมาน้องหมาอาจจะเบื่อครับเราก็ต้องทำงี้ครับ เอาละครับนี่เราก็ จะได้สวนสนุกสำหรับทั้งวัวทั้งหมาครับ <laughs> อันนี้ก็ทำให้สบายนะครับตอนนี้เราก็ต้องไม่ต้องไปคอยไล่ตามมันครับเราก็สร้างรั้วแล้วก็ปล่อยมันวิ่งเล่นอย่างเงี้ยครับโอ้โหสดชื่นสดชื่น วิ่งกันมันเลยครับโอ้โหสองหมาบัส ก็ไม่มีนะครับก็อาจจะโชว์การเลี้ยงสัตว์ไว้แค่นี้ครับการเลี้ยงแบบนี้ครับ ทำสวนสนุกนะครับเนี่ย <laughs> ราตรีสวัสดิ์ครับแม่งง่วงแล้วเฮีย